เป็นนักแข่งนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับผมที่ทุกคนอยากรู้น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องของราคามั้งใช่ไหมครับผมจะบอกนะว่ารถแข่งของไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ
อืม จริงเปล่า ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันกับKurosameSSอีกแล้วเย้วันนี้เรามาอยู่กับเทเดนรถแข่งของจริงนะคะแต่ว่าซาเมะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเออจะแนะนำเพื่อนๆยังไงก็เลยเดี๋ยวเรียกผู้เชี่ยวชาญมานิดนึงค่ะเรียนเชิญคุณป๋องค่ะแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๋อมณัฐยาน้องโคตรนะครับก็เป็นนักแข่งนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับผม
อืมเดี๋ยวให้คุณป๋อมมารีวิวนิดนึงว่าเนี่ยรถแข่งมีอะไรที่แบบแตกต่างอยากให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าเออตรงนี้ต้องทำยังไงเดี๋ยวให้แนะนำ
ได้ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆอ่ามาดูรถแข่งนะครับว่ารถแข่งเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เจ้ารถแข่งคันนี้แต่งอะไรไปบ้างแล้วก็ ที่ที่ทุกคนอยากรู้น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องของราคามั้งใช่ไหมครับว่า
อืม
น่าจะชอบนะเออคนน่าจะชอบเรื่องนี้มากกว่าว่าแบบเฮ้ยคันนี้ราคาเท่าไหร่ของแต่งราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ใช่แต่ก็ผมจะบอกนะว่ารถแข่งของไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ
จริงเปล่า
ใช่ก็เดี๋ยวรอรอฟังราคานะครับ
อ่า ค่ะ
โอเคเริ่มแรกนะครับเอาไล่จากตรงไหนดีหน้า
หน้าหน้าไปหลังโอเค
ไปหลัง อ่าไปหลังแล้วก็บนลงล่างเนาะ
ค่ะ
ก็ นะครับอย่างแรกเลยที่จะพามาดูก็คือของมันอาจจะสะบักสะบอมหน่อยนะเพราะมันมันใช้งานจริง
ใช้กันจริง
ใช่ครับใช้งานจริงแล้วก็อันนี้เพิ่งแข่งมาเสร็จๆเลย นะครับแต่ก็ยังไม่ได้
<laughs> ยังไม่ได้ซ่อมเลย
ทำอะไรเลยใช่ครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็อันนี้ก็เป็น ก้านเบรกนะครับอ่าเดี๋ยวพากล้องมาดูใกล้ๆเลยก็ได้พี่ อันนี้เป็นปั๊มเบรกนะครับผมเป็น Brembo เบอร์สิบเจ็ด Corsa นะครับก็รถแข่งคันนี้ก็จะใช้เป็นเบอร์สิบเจ็ด นี่ครับก็จะเขียนไว้ว่าเบอร์สิบเจ็ด อาร์ ซี เอส Corsa นะครับผม ก็ผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าปั๊มเบรกเนี่ยทำไมถึงต้องใช้เบอร์สิบเจ็ดหรือบางทีต้องใช้เบอร์สิบแปดหรือเบอร์สิบเก้านะครับมันจะมีเหตุผลของมันอยู่
อืม
ในรถแข่งเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องการเบรกที่มันหยุดมากหรือเบรกที่มันดีเกินไปมันอาจทำให้การ balance รถหรือช่วงของเราเนี่ยอาจจะ
อืม
เขาเรียกไม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีการใช้เบรกที่มันดีมากๆอาจจะไม่ทำให้เรามีเวลาที่ดีก็ได้นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เบรกที่อยู่ใน range ที่เหมาะสมที่สุดก็อยู่ประมาณเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดคืออะไรครับไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
เบอร์สิบเจ็ดคือขนาดลูกสูบ
อืมค่ะ
ใช่ครับประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นปั๊มบนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านบนอีกก็จะมีปรับหมุดอันนี้ก็อ้าวปั๊มปั๊มเบรกลืมแจ้งราคา
อ่าอันนี้เท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพั
อ่าเริ่มมาก็หมื่นห้าแล้วนะ
นอ่าหมื่นห้าหมื่นห้า ก็ไม่ไม่แพงมาก
อืม
ไม่แพงมากแล้วก็มีจอเนี่ยเนี่ยอันนี้อยากนำเสนออ่า อันนี้มีจอนะครับ ไอ ทู เอ็ม นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจอสำหรับสนามเนี่ยเดี๋ยวดู อ่าก็จะเปิดมันก็แสดง ผลต่างๆเป็น dashboard บอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับที่รถแข่ง เราตั้งค่าไว้ก่อนที่เราจะลงสนามอ่าก็จะมีอย่างนี้ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีบอกเวลา best lap ที่เราขี่ได้แล้วก็มีรอบล่าสุดที่เราขี่ได้นะครับมันก็จะแสดงผืลเลย
อ ม
ในส่วนของโหมดต่างๆอันนี้ก็จะขึ้นอยู่ที่ตรงนี้นะครับให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ครับพี่
ให้สักสองหมื่น
อันนี้อยู่ที่ประมาณแสนห้าครับ
โอ้
ต่อตัวนี้ประมาณหนึ่งแสน
แค่โจแสนห้า
แสนหนึ่งแสนประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาขึ้นลงตาม
ในรถอีกคัน
ต่อไปก็เป็นหม้อน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นหม้อน้ำแต่งนะครับผม เขาเรียกว่าหม้อน้ำ เอช ทู โอ นะครับอันนี้คือหม้อน้ำนะครับมูลค่าอยู่ประมาณสองแสนได้ครับ
อืม สองแสน
ใช่สองแสนบวกด้วยนะเพราะว่ามันมีมีไม่เยอะในไทยก็แล้วแต่ราคาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืม แต่ก็ต้องหาดีๆเนาะเพื่อที่แบบอืม
ใช่ครับ ความร้อนหรือว่าหม้อน้ำเนี่ยสำคัญกับรถแข่งมาก
อืม
ถ้าความร้อนสูง ก็อาจจะทำให้รถแข่งเนี่ยแข่งขันไม่จบเพราะว่าพอมัน
หรือไม่เครื่องดับไปเลยอืมอืม
heat เนี่ยมันอาจจะระเบิดเลย ทำไมหม้อน้ำต้องแพงต้องแพงด้วยนะจะบอกไม่แพงไม่ได้แต่หม้อน้ำเดิมใช้ขี่ไม่ได้นะครับใช่
อืม ไม่ได้อืม
ในสนามเนี่ยหม้อน้ำแต่งสำคัญมากเพราะว่าถ้าหม้อน้ำคุณไม่ดีเนี่ยความร้อนคุณขึ้นเนี่ย
อืม
ความร้อนคุณขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยไม่ไม่ใช่หม้อน้ำคุณพังนะครับเครื่องคุณพังนะ
ก็คือพังทั้งคันอุ้ยแต่ละ
ใช่ครับเครื่องคุณพังนะหม้อน้ำคุณไม่ได้พังฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันในสนามเนี่ยหม้อน้ำสำคัญมาก
ขับไม่ได้ ค่ะค่ะ
ใช่ครับต่อไปก็เป็นตัวไส้โช้คนะผมโช้คอันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนเรา นะครับก็เป็นไส้โช้คอาเดนี่อ่าไส้ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นกระบอกโช้คเดิมแต่เป็นไส้ของอาเดนี่อ่าเดี๋ยวย้อนมาอีกนิดนึงผมลืมแจ้งว่าไอตัวจอเนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่มันไม่ได้มีแค่จอแสดงผลอย่างเดียวมันจะมีระบบเขาเรียกว่าระบบ
อืม ค่ะ
Data Log ด้วยก็คือเราจะเก็บรายละเอียดจากการที่เราลงไปบิดคันเร่งเนี่ยตอนที่เราบิดคันเร่งเนี่ยไม่ว่าจะ
อืม ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่ารถมีการขยับนิดหน่อยเนี่ย
อืม
มันจะเก็บเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยเพื่อที่เรามาวิเคราะห์ในการขับขี่ของเรานะครับมันก็จะมีเซ็นเซอร์ตามจุดต่างๆนะครับอย่างอันนี้ก็จะมีอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยอ่าเห็นไหม
อื ม ค่ะ
อันนี้คือเซ็นเซอร์เวลามันยุบหนึ่งมิลสองมิลสามมิลมันก็จะบอกหมดเลยว่า
อืม
รถเรา balance ดีไหมหรือรถเราเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เบรกเหมือนประมาณว่าเรากำเบรกนิดนึงมันก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าเรากำเบรกไปชุดแต่งก็เป็นทั่วไปครับเป็นของงานอาจารย์เกษม
อืม อืม
นะครับชุดแต่งนี้ก็อยู่ชุดตกแล้วประมาณ สามหมื่น
สามหมื่น
ใช่ครับเนี่ยแค่แค่ตรงนี้นะอันนี้ไม่รวม
โอ้
wrap นะครับ wrap นี่เป็นงานอ่าของ บี อาร์ Wrap ชุดสีละ หกพัน แต่ fairing เนี่ยรวมตรงนี้
อืม ค่ะ
รวมหน้ารวมด้านข้างแล้วก็รวมเบาะอ่าอันนี้ก็อยู่ประมาณสองไปกี่บอกอะไรนะสามหมื่นใช่ไหม
สามหมื่น
ใช่ครับจานเบรกก็เป็นตัว Brembo ครับเป็นเขาเรียกว่าน่าตัว เอช พี หรือเปล่าผมจำไม่ได้เออจำไม่ได้มันมันมีสองรุ่นหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่าไหนเรียก
หรือเปล่า
เอช พี อันนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าเหมือนกันครับปั๊มล่างที่เราใช้ในสนามเนี่ยก็จะเป็นปั๊มเดิมตามกติกานะครับเราสามารถเปลี่ยนได้แต่อย่างที่บอกว่ามันจะมี
อืม ค่ะ
ในเรื่องของกติกาที่มากำหนดว่ารถเราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างกติกาที่เราใช้แข่งอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากติกาเอเชีย
อืม
รถคันนี้เป็นรถที่ลงแข่งในรายการ วา บี ไอ ซี Superbike รายการในประเทศนะครับแต่ใช้กติการะดับ
อืม
เอเชียในการที่มาเป็นข้อจำกัดว่าเราทำอะไรได้บ้างก็เป็นปั๊มเบรกเดิมนะครับจริงๆรถผมว่ารถแข่งมันทำอะไรไม่ค่อยไม่ไม่ได้เยอะมากหรอก
อืมด้วยความที่ว่ามันเป็นรุ่นการแข่งขันที่กำหนดไปด้วยอืม
ใช่ครับใช่มันถูกกำหนดไว้มันจะไม่เหมือน รถตามท้องถนนที่ที่แต่งเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปในส่วนของโช้คหลังเนี่ยก็จะเป็นของ
ค่ะ <chuckles> อื ม ค่ะ
Öhlins อ่าเป็น Öhlins โช้คต้นนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น
นะครับประมาณห้าหมื่นโซ่สเตอร์ก็ โซ่นี่ก็หลายหลายหมื่นครับโซ่ที่เราใช้เป็นของดี
แค่โซ่เนี่ยเหรอคะ
เอ ดี ใช่ครับ
โอ้
ใช่เป็นโซ่สำหรับ
อืม
แข่งขันโดยเฉพาะ
ค่ะ
เออเหมือนประมาณว่ายิ่งโซ่ดีเท่าไหร่เนี่ยการการกระชากเนี่ยก็จะทำให้ให้เหมือนไม่ขาดนะครับ
อืม
เหมือนถ้าเราขี่ไปถ้าเรากระชากคันเร่งแล้วโซ่ขาดที่ขณะที่เราขี่อยู่มันก็ทำให้เราเกิดอันตรายใช่โซ่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน
อืม ก็ <chuckles> อืม ก็จะหนานิดนึงค่อนข้างที่จะอืม
ใช่ครับก็จะหนานิดนึงทำให้การขับขี่ก็ดีขึ้นื
ค่ะ อ ม
อ๋อนี่นี่แล้วก็มีท่อฝั่งนี้เมื่อกี้หน้าจบแล้วเนาะ
ทางนี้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 
โหร่องรอย
น้องลอย <laughs>
ใช้ได้เลยร่องรอยประสบการณ์นะฮะก็เป็นท่อ Akrapovic นะครับ full system ก็ตัวนี้อยู่ราคาแสนนิดๆบวกลบแล้วแต่ช่วงจังหวะเวลา
แค่ท่อแสนหนึ่ง
ใช่ครับ
ว้าวแพงมาก <chuckles> ค่ะ
ก็บวกลบอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ในในส่วนของท่อ จริงๆรถแข่งก็มีนำเสนอประมาณนี้นะครับวันนี้เห็นว่าจะมีสัมภาษณ์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราอาจจะไปฟังสัมภาษณ์กันมาฟังเสียงรถด้วยนี่
อ่า
ตอนนี้เป็นท่อ Akrapovic นะครับ
ค่ะ
ฟู
ก็จะทุ้มๆนะไม่ไม่แตกอืม
ใช่ครับมันจะ ทุ้มๆไม่ได้แพทแพทมากอะไรเงี้ยใช่
ทุ้ม ใช่ไม่ได้แปดแปด
เสียงมันก็จะนุ่มๆ
ไม่ ข้างบ้านตกใจว่า
ใช่ ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเสียงท่อ Akrapovic
ก็จะค่อนข้างทุ้มๆไม่แผดออกนะ
ใช่ครับท่อในสนามเนี่ยเราจะมีหลากหลายประเภทมีท่อสั้นท่อยาวต้องได้มาตรฐานด้วยเพราะว่าในเรื่องของมันบ่งบอกถึงเรื่องอัตราเร่งของรถเราด้วยยิ่งท่อเราดีเนี่ยอัตราเร่งรถเราก็จะดีตามไปด้วยทำให้รถเรามีความเร็วที่ที่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างรถพวกนี้เวลาวิ่งอยู่ในสนามเนี่ย ไม่ถึงสามร้อยนะครับ
อืม
แต่รถเนี่ยเวลาอย่างรถสเปครถพันอย่างเงี้ยเวลาเราวิ่งอยู่บนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งกันอยู่ประมาณ
ค่ะ อืม
สองร้อยกว่า
อืม
สามร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็คืออันนั้นคือเขาแรงแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ในสนามเนี่ยเราวิ่งไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
แต่มันจะวัด มันจะวัดว่ารถใครแรงไม่แรงก็คือที่ความเร็วทางตรงจากโค้งหนึ่งไปโค้งสามของบุรีรัมย์
อื ม
มันจะบ่งบอกเลยว่ารถใครแรงไม่แรงอย่างรถคันนี้วิ่งอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
ค่ะ
สำหรับในสนามนี่คือแรงมากๆนะครับ
อืม
แต่ด้วยระยะทางที่ถูกจำกัดทางตรงเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมจำไม่ได้ใครใครรู้ข้อมูลบ้างวะทาง ทางทางตรงสนามช้างมันเท่าไหร่อ่ะมันมันประมาณน่าจะไม่ถึงกิโล
<laughs> ใช่แล้วเราต้องทำให้ความเร็วมันถึงเท่านั้นอืม
ใช่ทำทำให้ความเร็วมันถึงซึ่งจะบอกว่ารถในสนามมัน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 ค่อนข้างแรงมาก
อืม ค่ะ
ใช่มันต่างกับท้องถนนแล้วลองคิดดูนะว่าถ้ารถพวกเนี้ยไปวิ่งในถนนเนี่ยจะขนาดไหน้
โอ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่รถเดิมนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยยังมีระบบชุดไฟที่เป็นระบบชุดไฟแต่งของ วาย อี ซี ก็คือเป็นของ
อืม
ของตรงรุ่นโดยเฉพาะเนี่ยในการปรับจูนทุกครั้งที่เราลงไปขี่กลับเข้ามาที่
ค่ะ อืม
pit เนี่ยหรือ paddock เนี่ย เราจะต้องเอาคอมมาเขี่ยดูเพื่อหาค่าที่ดีที่สุดเหมือนปรับจูนน้ำมันสมมุติเนี่ยเราเรารีวิวรถกันอยู่
อืม ค่ะ
อ่าสมมุติเรารีวิวรีวิวรถกันอยู่ตอนเนี้ยอ่าอากาศ drop ละแสงแดดหมด
อืม ค่ะ
เราก็จะลงไปขี่พอเรากลับมาเนี่ย แดดออกแล้วเอ้ย รอบต่อไปเราจะลงแดดออก ก็ต้องปรับใหม่อีกไม่สามารถที่จะลงไปขี่ได้เลยขี่ได้แต่รถประสิทธิภาพอาจจะ
อืม ไม่สุด
ไม่สุดเหมือนเดิมใช่ครับเหมือนเราต้องจูน
อืมค่ะ
real time ตลอดอะไรเงี้ยระบบพวกนี้อย่าง
ค่ะ
ระบบชุดสายไฟตัวนี้ก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทอะไรเงี้ย
อื ม
สรุปรวมๆก็นี่นี่ก็ครึ่งล้านนะนี่ก็ครึ่งล้านนะ
หลายแสนครึ่งละประมาณห้าแสนนะคะ
ใช่ห้าหกแสนได้นะนี่นี่พูดกันไปมาเฉยๆนะเนี่ย
แต่แต่ที่บอกว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดก็คือในท้องถนนมีคนแต่งแพงกว่านี้
ใช่แต่มันจะไปแพงใน
ใช่ไหมคะอืม ส่วนอื่น <laughs> ใช่ค่ะ
ในส่วนอื่นใช่ ปั๊มเบรกเขาอาจจะแพงกว่าเราแต่ซึ่งจริงๆคันเนี้ยอ่าหรือว่าของแต่งที่ทีมเรามีเนี่ยเราสามารถแต่งให้รถถนนได้เลยแต่มันสามารถไม่สามารถใช้แข่งขันได้แค่นั้นเองใช่มันก็
อืม อืม ค่ะ ใช่
มีความแตกต่างในเรื่องของราคาท้องถนนกับในสนามที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
บางอย่างที่เราใส่ในนี้ก็อาจจะไปแพงสำหรับบนถนนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องใส่ให้มันถูกกติกาไม่งั้นเราก็แข่งขันไม่ได้
อืมเขาก็ไปให้แข่งเนาะ
ใช่ครับประมาณนี้การรีวิวรถของอันนี้ก็จะเป็นลืมบอกไปเลยโหรีวิวรถจนจะจบแล้ว
ค่ะ <laughs>
อันนี้เป็น Yamaha อาร์ วัน เอ็ม นะครับปีสองพันยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ สงสัยสงสัยอย่างสุดท้ายแหละ
ใช่
อันนี้เทปอันนี้ม้วนเท่าไหร่ม้วนเท่าไหร่
<laughs> อันนี้ม้วนละประมาณเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทครับ
<laughs> ไว้ซ่อมด่วนใช่ไหมคะน้องเออ
มันมีเหตุผลอยู่ตอนแรกมันมันเป็นเหมือนครอบถังครอบถังคือมาจากชุดสีนี่แหละ
ค่ะ
เป็นครอบถังไว้มันก็จะมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้น
อืม อืม
เพื่อที่จะให้กริปกริปตรงเนี้ยมันเยอะขึ้น
อ๋อ
แต่ด้วยความที่ นักแข่งเนี่ยไม่ชอบ
ก็เลยเอาออก
เลยออกเป็นเป็นถังเดิมอันนี้คือถังเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเป็นถังเดิมเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่มีชิ้นส่วนตัวนี้
อืม
เราก็เลยต้องไปยืมเข้ามาพอไปยืมมาเสร็จปุ๊บพอมันไปยืมมาแล้วของไม่ครบเนี่ย
ไม่พอดี
มันก็เลยต้องเอาเทปอะมาติดไว้ใช่
อันนี้คือใช้ในการแข่งจริงนะคะ ไม่ได้เอามาเพิ่งมาแปะนะคะ
ใช่
ก็คือแบบนี้เลยนะ
ใช่นี่ใช้ในยานอวกาศด้วยนะ
ใช้ได้จริงๆนะใช้ได้จริงๆค่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรีวิวรถเดี๋ยวเรามาดูบทสัมภาษณ์กันต่อดีกว่าค่ะว่าการแข่งอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
เออใช้ในยานอวกาศด้วยนะ ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย